3 tense พื้นฐานใช้เขียน IELTS Writing 3 tense ที่ว่ามีอะไรกันบ้าง มาติวต่อกันยาวๆกับครูเจี๊ยบเลยค่ะ
ใน writing ไม่ต้องใช้ทั้ง 12 แบบ ให้ใช้ให้เหมาะกับช่วงเวลาของข้อมูล ถ้าไม่ชัวร์ก็ 3 tense หลักพื้นฐานไว้ก่อนเลย อันแรกคือ present sim present sim คืออะไร การที่อยู่มี subject แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่ง จริงๆ verb ช่องหนึ่งฝรั่งเรียกอะไร present verb นะลูก ความพิเศษของมันคือ มันต้องสามารถเติม s เติม es ได้ ถ้าประธานมีคนเดียว มีคนเดียวเหงาเปล่าเปลี่ยวเอกาเหลือเกิน verb นั้นหนาต้องมาทำไมเติม s เป็นเพื่อนหน่อย บางครั้งอ่ะคุณไปใช้วิธีการท่องว่า อ๋อ ประธาน เพราะว่าบางทีคำนามประธานเนี่ยพหูพจน์ก็คือเติม s แต่พอเป็น verb ที่เป็นพหูพจน์ดันไม่เติม s แล้วคุณก็งงกันว่าเอ๊ะจะเอกพจน์วะครูถึงบอกว่าให้ใช้วิธีการจำง่ายๆ ถ้าประธานคนเดียวมันเหงา verb ต้องเติม s ไปเป็นเพื่อน แต่ถ้าประธานมีมากกว่า1อยู่แล้ว มี2มี3คือเขามีเพื่อนของเขาอยู่แล้ว เขาไม่ต้องการ s เป็นเพื่อนแล้ว เอา s ออกไป มา The given pie chart เห็นไหมคะ อ่ะครูใส่วงเล็บให้ คือ to illustrate เนี่ย เปลี่ยนเป็น verb ให้ถูกต้องสิ ถ้าอย่างเงี้ยใช้ tense อะไร ใช้อะไร ก็คือใช้ illustrates ก็คือต้องรูป present โอเค เพราะอะไร chart เห็นไหมลูก chart มี chart เดียว แต่ถ้าสมมุติตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็น ถ้าสมมติในภาพของเรามีหลาย chart ปุ๊บ illustrate ของเราต้องทำยังไงลูก illustrate ของเราก็คือต้องเอา s ออก โอเค เพราะตรงนี้มี s แล้ว อ่ะ มาต่อ the table and the graphs given เป็นอะไรลูก provide ซึ่งตรงนี้นะลูก the graph given หรือ the given graph วางได้ 2 ตำแหน่งนะจ๊ะ Provide เห็นไหม provide ไม่เติม s เพราะข้างหน้ามันพูดถึง table and graphs ซึ่งมี 2 อัน เออ มี 2 อัน verb ก็เลยไม่มี s โอเค The temperature นะ temperature to rise over เนี่ยอ่ะ to rise เปลี่ยนเป็นอะไรลูก ก็คือ temperature rises over 38 degrees Celsius แล้วก็ใช้ว่า during summer in Delhi มาดูอันนี้กันบ้าง past simple past simple คือรูปอะไรลูก subject ตามด้วย verb ช่อง 2 โอเค ที่เป็นรูปอะไรลูก ed หรือไม่ก็ผันรูป โอเค เออ เราพูดถึงเมื่อไหร่ เกิดแล้วจบในอดีต เออ แล้วต้องผัน ระวังเรื่องของการผันรูป irregular ด้วยนะ เออ irregular verb ก็คือที่ต้องผัน เช่น run เป็น ran อย่างเงี้ย มา เรามาดูกันดีกว่า อันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรดี อะไรคือประธาน ลูกประธานคือ people in the อันนี้ปุ๊บ อันนี้เหมือนเป็นตัวขยายอันนี้ ถูกไหม ฉะนั้นตรงเนี้ยคือพูดถึง people ถ้าใช้ employ เฉยๆ จะแปลว่าคนเนี้ยเป็นคนทำกริยานี้เอง แต่ตรงนี้ลูกเขาทำไมเขาถูกจ้าง เราก็ต้องใช้อะไรลูก were employed พุ่งสูงขึ้นในปี 1990 from just under 30 to slightly above 100 ก็คือจะใช้คำว่า searched ก็ได้ อ่ะ ต่อมาขาย bookstores in อันนี้ in Australia ขาย more than ทีนี้เห็นว่าในปีนี้ใช้อะไรเร็วสำหรับข้อนี้ดูดีๆลูก bookstores ถูกขายเหรอ ต้องทำไม ต้องขาย คือ bookstore เป็นคนทำการขาย คืออยู่คุณอย่าไปมองว่า อ๋อ จะเป็น active หมายถึง bookstores ต้องไปทำกริยานั้นไม่ใช่ แต่อันนี้มันหมายถึงว่าเวลาเราพูดว่า bookstore ขาย คือร้านหนังสือขายหนังสือ ไม่ใช่ร้านหนังสือถูกขายหนังสือ เห็นปะเออ ฉันแปลดีๆ มา future simple future simple ก็คือ will บวก verb infinitive คือห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติม ed ห้ามเติม ing ห้ามผันรูปใดๆทั้งสิ้นนั่นเอง พวก infinitive เนี่ยมักจะอยู่หลังพวก will can could may might shall should will would พวกเนี้ย modal verb ต่างๆ โอเค มาเห็นไหม people จะตระหนักมากขึ้นก็จะใช้คำว่า will be more aware of ต่อมา children age under 10 will be vaccinated โอเค จะถูก vaccinated against COVID-19 starting August next year. If the government launches คือการเหมือน start อะไรสักอย่างนะคะ the new tax policy people are going to criticize เห็นไหมคะ คือเกิดชัวร์ <laughs> ถ้ามีการแบบว่าเพิ่ม tax อย่างเงี้ย โอ้ยเกิด criticize อย่างแน่นอน ก็เลยใช้ are going to เห็นไหม people are going to มา อีกหนึ่งอันลูก ถ้าเราต้องการ project นะ เราก็อาจจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมว่า it is expected ณ ขณะเนี้ยที่เราเขียนเนี่ย ไอ้ข้อมูลที่ยังไม่เกิดขึ้นที่มันอยู่ในกราฟเนี่ย มันเป็นอนาคต เราก็เลยเหมือนต้องใช้คำกลุ่มเนี้ยช่วยเราลูก เนี่ยเห็นไหม It is expected, projected, forecast, predicted หรือ assume that นะคะใช้ that ก็ได้เนี่ย subject will verb infinitive หรือจะ to verb infinitive ก็ได้ อ่ะ เช่นอันนี้ it is predicted that the world's water consumption will increase approximately 10% in the next 5 years นะคะ มันถูกคาดเดาว่านะถูกคาดเดาว่า the world's water consumption ก็คือการบริโภคน้ำของทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 10%ใน 5 ปีข้างหน้า เออ อย่างนี้เป็นต้น
นี่เป็นเพียง trick เล็กๆ เท่านั้น ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องรู้ ตามมาติวกันต่อในคอร์ส IELTS 4 Skills รวมเนื้อหาการสอบ IELTS ทุก part แบบจัดเต็ม พร้อมเคล็ดลับในการทำข้อสอบได้ทันเวลา และ up band ได้ง่ายขึ้น มีคลังศัพท์ และโครงสร้างประโยคพร้อมใช้ เป็น trick กันตายเวลาทำข้อสอบ รวมเนื้อหาการสอน และพาตะลุยโจทย์กว่า 30 ชั่วโมง พร้อมของแถมและบริการเสริมอีกเพียบ การันตี band 7 up ด้วยลูกศิษย์มากมาย มั่นใจได้เลยว่าจะพร้อมสอบ IELTS แบบไม่มีพลาด สนใจคอร์สทักแชทเลย IELTS ไม่ยาก ถ้าเลือกติวกับครูเจี๊ยบ
Open ดูเรียน เย้